วันเลยค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Teapot มันแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆยังไงคะย่า
ก็อย่างที่บอกค่ะคือเราจะมี ส่วนผสมของนมสดค่ะ ซึ่งเป็นนมสดพรีเมียม
อืม
แล้วก็สำหรับช็อกโกแลตก็จะเป็นช็อกโกแลต
อืม
พรีเมียมเช่นกันค่ะ
เออตอนที่เขาชวนมาแบบว่าเออยาย่ามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยตอบรับทันทีเลยไหมคะญาญ่าคะ
รับค่ะ รับแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ก็จริงๆเป็นคนที่ชอบกินขนมหวาน
อืม
ก็ยิ่งหวานยิ่งอร่อยค่ะสำหรับหนู
เออส่วน
ใช่
ส่วนมากย่าทานนอกจากทานแล้วชอบทำด้วยไหมคะสำหรับขนมหวานลูก
ก็ชอบทำ <laughs> ชอบทำนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆ
เออ
อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง
เมนูโปรดของเราเป็นเมนูอะไรคะยาย่าที่ใช้กับ Teapot
ที่ใช้กับ Teapot เหรอคะ น่าจะเป็นวอฟเฟิลค่ะ
อืม
ใช่ค่ะทำง่ายสุดแล้วก็กินกับ Teapot อร่อยจริง
ความสะดวกสบายยังไงบ้างครับตอนนี้ต่างจากอดีตยังไง
ก็คือเมื่อก่อนมันจะเป็นขวดใช่ไหมคะเป็นแบบว่า
อืม
can แต่ว่าครั้งนี้มีเป็นหลอด
อืม
บีบใช่ค่ะพกพาได้ บีบใส่ปากได้เลยอะไรประมาณนั้นเลยค่ะ
อ่า โดยเฉพาะรสใหม่ด้วยที่สร้างความแตกต่างคือช็อกโกแลต
ใช่ค่ะช็อกโกแลตค่ะ
เออ
แล้วก็นมสดด้วยค่ะ
ฝากเลยฝาก
เอาฝาก
ยาย่ายาย่า
เลย
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Teapot นะคะ เรามี 2 รสชาติใหม่ค่ะรสนมข้นหวานนมสดนะคะ แล้วก็นมข้นหวานนมสดรสช็อกโกแลตค่ะ
อืม ย่าค่ะเขาถามถึง ถามเลยค่ะ
เอามาเลย
ถามถึงเรื่อง
จ้าเลยจ้า
ดราม่าเลยเนาะที่มีดราม่าที่เราไม่ได้ไปร่วมญี่ปุ่นกับพี่ณเดชน์
ค่ะก็ เหตุผลที่แม่แก้วลงอันนี้ต้องไปถามพี่ณเดชน์นะคะเพราะอันนี้หนูไม่รู้ แต่ว่าก่อนที่จะไปเราเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ว่าจริงๆ พวกเราก็เสียดายเหมือนกันค่ะเพราะจ่ายตังค์ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า
อืม
ด้วยการที่มันเป็นสกีรีสอร์ทค่ะ มันมีแต่หิมะมีแต่ snow แม่ยังหมอนรองกระดูกยังคงแตกอยู่เหมือนเดิมค่ะก็เลยได้หมอแนะนำว่าอย่าไปดีกว่าค่ะใช่ค่ะ
อืม เออ เออ
ก็เลยไม่อยากไปแล้วก็เป็นเหมือนว่าภาระทุกคนออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ ต้องอยู่แต่ในบ้านมันเสียดายตังค์ค่ะ
จริงๆเราตกใจมากลายเป็นดราม่าเกิดขึ้น
เออ ดราม่าไปเลยใหญ่โต
ตกใจค่ะ
อืม
ลูกค้าหลายคนไม่กล้าโทรหาแม่เพราะกลัวว่าแม่ป่วยแต่ว่าแม่โอเคค่ะไม่ได้ป่วยไปกว่าเดิมค่ะแค่อยู่ในช่วงรักษาถ้าไปเจออากาศที่มันหนาวมากหรือว่าเจอหิมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะยิ่งป่วย
อ๋อ อืม เออ แล้วก่อนที่แม่จะมีการโพสต์ได้มีการคุยกับแม่แก้วกับแม่ปลาได้มีการคุยกันไหมคะลูกว่าเออต้องจะเคลียร์ประเด็นดราม่านี้ไหมหรืออะไรยังไงดี
อืมไม่หรอกค่ะมันก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรค่ะ
อืม
ก็จริงๆทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าแม่ป่วย
อืม
แค่อาจจะไม่รู้ว่าป่วยแค่ไหน
อืม
หลังจากที่แม่ปลา
หลังจากที่มีการโพสต์ลงเกิดขึ้นแล้วเราได้คุยกันไหมคะ
อืม
ไม่ได้คุยค่ะ
แต่อึ้ง
<laughs> นิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็เข้าใจกันแล้ว
เออ
จริงๆแล้วแบบอย่างก่อนหน้านี้มันมีเอฟเฟกต์มาถึงเราบ้างนะอย่างใน IG อะไรเงี้ยคนมาคอมเมนต์ถามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่ หนูอาจจะไม่สังเกตมั้งคะว่าคือเราก็ไม่ได้บอกใครอยู่แล้วว่าจะไปทริปนี้ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไม่น่าจะมีใครมาถามหนู
เออ คุณแม่มีอาการเครียดไหมครับพอมีแบบว่าดราม่าอย่างเงี้ยค่ะย่า
ไม่เครียดหรอกค่ะก็แค่
อืม
อืม นิดหน่อยแล้วก็น่าจะมีคนหลายคนเป็นห่วงค่ะซึ่งก็ขอบคุณที่เป็นห่วงแต่แม่โอเคค่ะ
อืม
มีแฟนคลับมาถามย่าไหมคะเวลาเจอมีแฟนคลับมาถาม
อ่า
ตอนนี้ไปไหนก็มีแต่คนถามว่าแม่เป็นยังไงบ้าง
เออ
<laughs> ก็แม่โอเคค่ะโอเคค่ะเหมือนเดิม
อ่า แล้วอาการตอนนี้คุณแม่หาย100%ยังคะหรือว่า
ไม่ค่ะไม่ค่ะก็ด้วยอายุ
อืม
ที่เพิ่มขึ้น <laughs> ด้วย ร่างกายที่แบบว่าหมอสั่งให้ลดน้ำหนักอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็
ค่ะ
ด้วยการที่แม่ยังคงต้องไปทำงานกับหนูทุกวัน
อืม
ก็เลยยังไม่หายดีแต่ว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นค่ะคือเดินปกติ
อ่า
นั่งได้แต่ว่านั่งนานไม่ได้แค่นั้นเองค่ะ
อาการแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยเจ็บแป๊บ
อืม
ใช่ค่ะก็หมอนรองกระดูกแตกค่ะก็เลย
อืม
มันจะมีแบบว่า หมอนรองกระดูกที่ปลิ้นออกมามันก็จะ
อืม
ทับเส้นประสาท
อ่าฮะ
มันก็จะนั่งนานแล้วมันก็จะ ขาชาอะไรอย่าง
คือ
อืม
เงี้ยค่ะ
อยากให้แม่แบบหยุดพักเพื่อจะไป
เออพักไปไหม
ดูแลตัวเอง
พักเนี่ยค่ะพักค่ะระหว่างที่เขาไปญี่ปุ่นน่ะนอนอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะพักเต็มที่เลยค่ะ
เออ จริงๆจะหาคนมาดูแลแทนไหมคะย่าเพราะให้แม่พักอยู่บ้านได้หาย
มีบ้างค่ะมีบ้างค่ะก็มีบางทีก็มีคนนู้นคนนี้มาช่วยดูค่ะแต่ว่าแม่ดื้อ
อืม อืม อ๋ออยาก
โอกาสหายขาด
โอกาสหายขาด
ยังไง
มีไหมคะ
100%มีไหมย่า
มีค่ะมีค่ะแต่ว่ามันใช้เวลา
อืม
เป็นปีๆอะไร
มันยังไม่ถึงกับต้องผ่าตัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อันนั้นแล้วแต่แม่เลยค่ะว่าอยากผ่าหรือไม่อยากผ่า
อ่า
ใจเราเหรอครับ
หนูเหรอคะ
มีการได้บอกคุณแม่ไหมว่า
แล้ว ก็จริงๆก็ไปกายภาพไปเรื่อยๆก็ดีแต่ว่ามันแค่ใช้เวลาค่ะ
อืม
เป็นห่วงเขาไหม
เป็นห่วงอยู่แล้วค่ะเพราะแม่ดื้อด้วยค่ะแต่ว่าก็
เออ
แม่เป็นผู้หญิง strong ค่ะ
อืม
มีขอให้คุณแม่ไปผ่าไหมคะ
อ่าไม่ค่ะแล้วแต่หมอค่ะหมอก็แล้วแต่แม่อีกทีสุดท้ายก็แล้วแต่แม่เลยค่ะ
อืม อืม
อาย่าหลังจากนี้จะมีจัดทริปสองครอบครัวไปไหนมาไหนอีกไหม
ไม่รู้ค่ะอันนี้ก็ต้องรอให้แม่หายอยู่ดีใช่ค่ะ
อืม
เราจะเลือกประเทศที่แบบแม่ไปด้วยได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็
อยากไหม
ลองดูค่ะแต่ว่ายังไงหนูว่าถ้าแม่ไม่ไปหนูก็ไม่ไปอยู่แล้วใช่
อืมก็คือยังไม่มีทริปชดเชยอะไรที่แบบ plan ล่วงหน้าใช่ไหมคะย่า
ยังไม่มีค่ะ
อืม
วาเลนไทน์ไงคะ
อืม
อะไรคนลุ้น
เดือนหน้า
วาเลนไทน์ใกล้ๆแล้วอ่ะ
อ๋อ
เออ
สี่
ก็อย่าลืมกินทีพอตนะคะชีวิตจะได้หวานขึ้น
เอาวาเลนไทน์มีแผนอะไรหรือยังคะ
เออมี plan อะไรไหมย่า
เออ
หนูไม่มีค่ะ
อืม
แอบลุ้นเซอร์ไพรส์พี่จากพี่ณเดชน์ ปีนี้แอบลุ้นเซอร์ไพรส์จากพี่ณเดชน์ไหมคะ
จะมีหวานมาทุกปีทุกปี
อืม
ไม่หรอกค่ะว่ารู้สึกว่า
อืม
ปีนี้หนูพักนานค่ะ
อืม
ก็เลยแบบงานแน่นมากๆๆๆๆ
อืมพี่ณเดชน์ให้สัมภาษณ์ว่าเหมือนญาญ่าชอบแบบทำเซอร์ไพรส์ให้เขาตลอดทุกเทศกาลอย่างเงี้ยเอออ่ะเราจะมีอะไรเตรียมไว้ไหมคะ
มีคืนไหมมีคืนไหม
วันเกิดก็ทำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม ต้องดูค่ะต้องดูค่ะยังไม่ได้คิดอะไรค่ะ
อืม
เนาะ
เน้นบอกเลิกเราเราได้เห็น
ไม่ได้ยิน
ไม่เห็นค่ะอันนี้ไม่เห็นจริง <laughs> เนี่ยอันนี้ไม่เห็นค่ะ
ทวิตเตอร์อืม
งงไหมคะ
งงงง
อืม
งง
เออพี่เดชได้มีบอกเราไหมว่าเป็นประเด็นเหมือนแบบคนเขามีการโต้ตอบกันด้วยจนแฟนคลับแบบว่าต้องเข้าไปแบบไปช่วยกระจายข่าวว่ามันเป็นของปลอมอะไรเงี้ยฮะย่า
อันนี้ไม่เห็นค่ะอันนี้ไม่เห็น
เออ แล้วตัวเราเองเรามี Twitter จริงๆของเราไหม
หนูไม่มี Twitter ค่ะ
เออ
จริงๆกลัวคนจะเข้าใจผิดไหมว่าเออเป็นเราเล่นกันสวมรอยกันเองอะไร
อืม
อะไรนะคะ
กลัวคนจะแบบว่าเข้าใจผิดไหมว่าเออเราเป็นเราเล่นเองอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นจริงๆมีแต่ Instagram ค่ะ
เออ แล้วประเด็นที่เขาเหมือนตัดพ้อเหมือนประมาณว่าณเดชน์กับญาญ่าจะเลิกกันอย่างเงี้ยฮะเราเห็นข่าวไหม
ไม่เห็นอันนี้ไม่เห็นค่ะ
ซีเรียสไหม มันจะกลายไปเป็นข่าวเพราะเหมือนแบบเดี๋ยวนักข่าวไปเอาเป็นการเป็นประเด็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
ก็จริงๆอะไรแบบนี้มันเจอมานานมากๆแล้วค่ะก็เจอบ่อยๆอยู่แล้ว
เออ อืม
ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกัน
ไม่กระทบความสัมพันธ์เนาะข่าว
หืม
เรื่องพวกนี้ไม่กระทบความสัมพันธ์
ก็ ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรค่ะ
โอ้ยยังไม่เลิก
วาย
เรียกว่ายังหวานดีว่างั้น
อ่ะ อ่ะ
เราสบายดีค่ะ
อ่าอ่ะหมดยังหมดแล้วเนาะอ่ะทิ้งท้ายนิดนึงญาญ่า
ค่ะ
ถ้าทำขนมหวานญาญ่าคำถามลูกค้าถ้าทำขนมหวานญาญ่าอยากจะทำให้ใครทานคะลูก
โอเค ทำให้ใครทานเหรอคะ
อืม
คนแรกเหรอคะ
อืม
ทำให้ตัวเองก่อนได้ไหมคะ
อ๋อทานก่อนเลยชิมก่อน
ใช่ เพราะว่า เราต้องรักตัวเองก่อน
จะมีโอกาสทำให้พี่ณเดชน์ไหม
เออ
หนูทำเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ย่ากล้องงาน